สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันอังคาร คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นญี่ปุ่นจบลงด้วยราคาที่สูงขึ้นโดยนิเคอิทำสถิติปิดสูงสุดในรอบ หนึ่งจุดห้า ปี เนื่องจากนักลงทุนมองหาหุ้นที่มีผลประกอบการแข็งแกร่ง ขณะที่การอ่อนค่าของเงินเยนยังคงหนุนความเชื่อมั่น หุ้นเอเชียปรับตัวสูงขึ้นอย่างระมัดระวังเนื่องจากนักลงทุนเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยข้อมูลภาคอุตสาหกรรมและการค้าปลีกของจีน ขณะที่กำลังรอเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐจำนวนมาก เพื่อพูดคุยเพื่อยืนยันการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในตลาดปีนี้ Tesla Incorporated มีส่วนร่วมเกือบหนึ่งในสี่ของมูลค่าการผลิตยานยนต์ทั้งหมดของเซี่ยงไฮ้ในปีที่แล้ว สื่อท้องถิ่นรายงาน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายนี้เพิ่มผลผลิตในจีนได้รวดเร็ว หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด ตาม ซี ซี ไอ เราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไป ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นทุนของบริษัทอาลีบาบาร่วง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้โอกาสที่ขาย ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าดอลลาร์ลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับวอน สัญญาณ อาร์ โอ ซี ของการขายขัดแย้งกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา หุ้นออสซี่ดอลลาร์สองรายการสูงขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณขายของ indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวม การค้าปลีกของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ผลผลิตอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ผลผลิตอุตสาหกรรมของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา สองนาฬิกา การค้าปลีกของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา สองนาฬิกา ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ดัชนีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเบื้องต้นรายปีของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันอังคารของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อติดตามข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน